กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
400
สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมานับหวยนะพี่น้องเฮาก็สิมา
เนี่ยดับก่อนแหละ
อันน่ะเบิ่งพี่น้องว่ามันส่ำใด ซอยกูแหน่สิเอ้ย
กูสวยอยู่เด้อ
ตามงง เอาทุกคนมา
อะกูซอยมึงดอก
นั่งแล้ว นั่งอยู่แล้วต้องถึง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง
น้อง
<coughs> ได้ยินอยู่บ่เนาะ มื้อนี้เฮาสิมานับอันนี้เบิ่งหวยนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮาขายไปนี่20นาทีแล้วอยู่ซิ
เฮ้ย
มันเป็นจังไดวะ โทรศัพท์ก็อยากเลิกนะมีแต่ตูดขึ้นตูดลงยามมันดับแล้วมันจะซ่อมมันถ้ามันสิดับแล้วก็ตูดบ่ให้จับมันสิเข้าคลิปกู เพราะว่า ยอดมันน่ะพี่น้อง รวมทั้งเบิดน่ะ130,000พี่น้อง มี FC มาคอมเมนต์ซะซุยว่า มันญาติอาชีพคนไทยเฮ็ดว่าซั่นอันประมาณอาชีพที่สงวนเพิ่นน่ะบ่แม่นบ่ขอโทษพี่น้องอ่านผิดขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่านคอมเมนต์ผิดเพิ่นว่า อาชีพที่สงวนของคนไทยเพิ่นว่าบ่แม่นพี่น้องเฮาก็บ่ได้อันนั้นดอกเฮาบ่ได้ลงทุนเองเนาะมันเป็นของเฒ่าแก่ก็มี FC เพิ่นเข้าไปตอบไปแล้วว่า อย่าจึงอันนั้นโทรศัพท์กูสิสอด
ก็สบาย
อีสัส กูสิได้ย้อนยังมึงจักเรื่องอยู่บ่เอ้ย
บ้ามึงได้ว่านกูก็กดใจมึงเบิดเมื่อ เดี๋ยว
เอานั่งอยู่แล้วสิแลไปทางไหนอีกเลยสิโก้อีกไปใส่เลย
กูไปเล่นไปใช่เนาะโอ้ย
เลื่อนแม่ เป็นเฒ่าแก่เพิ่นลงทุนให้พี่น้องบ่แม่นสาวซุยเองดอกพี่น้อง และบาดนี้130,000สาวซุยอยากรู้ว่า เฮาขายไปนี่มันได้จักใบแล้วเนาะถือว่ามันตกเหี่ยเสียหายนะพี่น้องเฮาต้องได้รับผิดชอบแหละพี่น้องเอ้ย เพราะมันเป็นแผงของเฮาเด้พี่น้องสมมุติเฮาขายบ่เบิดก็แม่นอยู่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นเอาไปคืนเองเนาะแต่ก็ต้องยอดมันก็ต้องให้ครบเนาะพี่น้อง ให้ครบตามจำนวนที่เพิ่นมอบหมายมาให้ ก็สิมาหลายมื้อเฮาก็ขายได้3มื้อพี่น้อง3มื้อก็สิได้30,000ปลายพี่น้อง เฮาส่งเฒ่าแก่นะพี่น้อง ได้30,000กว่าบาทเนาะ แม่นบ่เฮ้ยเอ็งขาย3มื้อเนาะ แม่นบ่สิ3มื้อหั่นแหละ
สี่มื้อ
3
ไปมื้อ สี่มื้อนี่
จักสิเทียงกูไปหอดใส่เออสี่มื้อ
โอ้กะสี่มือมึงแหละเทียงกู
วะ
เออ
I am sorry I เสียใจ I ยอมผิด นะเฮ้ยอะ <coughs> ขายได้4 มื้อพี่น้องได้เงินอยู่ 40,000ปลายพี่น้องหากระส่งเฒ่าแก่อยู่40,000ปลายพี่น้อง40,000 <coughs> ปลายมันนี่เบิ่ง10,000 20,000 30,000 40,000หากระส่งเฒ่าแก่อยู่45,000ขึ้นมันน่ะ130,000พี่น้อง สิไล่บังลอตเตอรี่วะ สำหรับตัวเป็นสูตรเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จังไดวะ แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28แน่ ห่อนนี่พะลงอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ เก้าสิบ11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 45 46 47 48 49 50 51 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 8 69 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 5 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 ถ้าก็ได้100สูตรจือนะสิ
อืม
เดี๋ยวสินับหนึ่งใหม่เด้อ
อืม
ได้100สูตรฮอดนี่บ่
พอทันแล้ว
มันบ่แม่นเฮ้ยมัน43คือกันน่ะนี่นะ กูลือโอ้ กูสินับใหม่ดอก สติสตังค์บ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว มันเป็นจั่งใดวะ
เรื่องมึงนับก็นับ
พักกล้องด้วยแป๊บหนึ่งพักกล้องเองดูกดตัวมันเป็นหูปสองขีดนะเฮ้ยกดให้เป็นขีดเดียว เห็นบ่สองขีดนะ เป็นสองขีดแล้ว
อืม
นับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาปิดขีดจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันสับสนเนี่ยพี่น้อง สับสนนำเฮาเองนี่แหละพี่น้อง อันหวยสุดนะพี่น้อง จากอัน400สุดนี่ เหลืออยู่238สุดพี่น้อง หวยใบนี่ เหลืออยู่294ใบพี่น้อง สำหรับหวยใบนะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าสิเบิดหรือบ่ขายงวดนี้ เฮาก็สิสู้เต็มที่ใส่เต็มที่เฮาแหละพี่น้อง
หวยใบกับหวยอันหวยสุดเพิ่นนี่นะ มันจะผ่านมันจะบินไปแล้ว
ว่า จ้ามันเป็นยังนะ
มันของเราน่ะเรียบดีดีมันของเพิ่นนี่มีแต่บินกับบินมันจะออก
นี่แหละรางวัลที่หนึ่งมันอยู่นี่แหละนี่มันจะโตอยากบินนี่ มาเอาโศกเอาลาบเด้อพี่น้องเอ้ยเอาโศกเอาลาบซอยแหน่
อันเฮ้ย
เดี๋ยวหน่อยเราได้แบกผู้เดียวรางวัลที่หนึ่งนี่แบกกลับบ้านแล้วนี่พี่น้อง บ่เป็นหยังดอก
ใบมันบ่ถือได้ซะเนาะ
บาทนี้ เธอโทรศัพท์ตัวสิคิดรายเลขเอามาดู
ฮะ
โทรศัพท์มึงสิคิดรายเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย รถบ่มีเวียกมีงานหยังอีแหละอันนี้ก็เด้ จะได้กูก็หายหัวคนแล้วก็เป็นอันนี้ ออกรถแต่แสบนะกูบ่อ่านของมึงดอกหีว่าออกกูสิไล่นี่ กูบ่ไปวุ่นวายกับแสบมึงดอก
อ่ะน่าดับแล้วนี่ เดี๋ยวดับ
มึงอยากแสบทั้งใดก็เรื่องของมึงดอก มันไปสนใจนำผู้บ่าวผู้แพ้วมึงดอก สนใจนำเงินนำคำสิ ไม่ใช่ละเคยคิดรายเลข ว่าที่บ่มีวะ มีบ่ ไม่ใช่ มันชี้หลบออกบ่สิ
บ่เลี้ยว กูเคยลบได้ ก็แต่ว่ามันบ่มี
ได้ไป บ่มีว่ะก็สิได้238สุดคูณสุดละ200เท่า 47,000ใช่ปะ47,600 บาดนี้หวยใบ 294 คูณ 100 บาท 219 ใบ บาทนี้บวกต่อ จะไปเด้อ บวก 47,600 9 หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น สิบหมื่น บาดนี้หันมาใส่ตัวนี้บัดนี้ หนึ่ง สอง สาม เก้าบวก 45,000 45,000
อิหยัง
เวียนหัวเหี่ยอยู่ใช้เงินเหี่ยอยู่ใช้บาท
อยากกลัวนะ
ช่วยด้วยเงินไม่ครบ เห็ดอันนี้ต้องใส่สมาธิได้อพี่น้องต้องซ่อมอย่างเขาหลักหวยกับอันนี้ 1,000 2,000 อันนี้เงินไว้ทอนอันนี้นะผมเป็นเอาไว้ยังดอกเท่าแก่เพิ่นให้จงให้ทอน หนึ่ง เงินเท่าไรว่าปลายมันอยู่วะ 2 4 5อยู่นี่2,500เอฟพี
ตกลงแล้วยังเหลือเท่าใด
โอ้ยกำลังไหลอย่าเพิ่งถาม จำให้ดี 2,500เนาะอยู่ 2,000 บวก 10 ร้อยพัน บวก ยังเหลืออยู่ สรุปแล้วยังไล่บ่ลงโตพี่น้อง โจไว้จะมีซะก่อน สรุปแล้วหวยสุดนี่ยัง232หวยใบนี่ยัง294อู้แม่นหวยสุดนี่ยัง238หวยใบ294พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เป็นจังซี่เหรอพี่น้อง เนาะอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อกับ FC ทุกท่านอุดหนุนสอยสาวสุยแน่พี่น้อง เอาให้ไปเบิ่งดูได้จักนาทีเลย ไปเบิ่งเองดูเองสิล่านี่
โอ้ย 14
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดีกดออกเลยเลยเฮ้ยเต่งเลย